แม่เตือนนะครับ
เตือนครับ
อ๋อ
ครับผม
บ้านแม่เตือนบ้าน
ไปไปไปมา
เฮียจู
ครับผม
บ้านยางงามเนาะครับเนาะ
อ่า นี่ FC
ที่สร้างเบิด
ครับผม เอฟ ซี ครับ
ที่สร้างเบิดหลายครับ
FC จากไสคะนี่
จากโพศรีสุวรรณครับ
คุณศรีสุวรรณครับ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
ครับผม
ครับผม
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
FC อุ๋งอิ๋งพอดีมาติดกระจกบ้านน้องคู่ค่ะ
เป็นบ้านงามก็เลยแวะเบิ่ง
แล้วก็ บ่ฮู้ว่าอุ๋งอิ๋งอยู่บ้านนี่
ก็ หูอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮือนเพิ่นตั้งอยู่หม้องใดนะ
<laughs>
ฮู้
ครับ
บ่
ฮู้อยู่แต่ว่าบ่เคยบ่เคยมาทางนี้แมันบ่แม่นครับ
บ้านเพิ่นอยู่ตั้งอยู่หม้องใด ครับผม
โอ
มั้นผ่านๆตาก็เลย
คุ้นๆแม่นบ่
เลยเห็นสัญลักษณ์ตัวนั้นแหละครับตัวนั้น
<laughs>
ก็เลย
สัญลักษณ์
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะคะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง
นี่นี่ลาผ่านเดี๋ยวทุกมื้อเวลากลับกลับทางไหน
บรรยากาศดีเนาะครับ นี่นะครับเขาถนนนี่
เวลามามาเฮ็ดได้จักมื้อกระจก
ไปแม่
สองวันครับ
อ๋อฮู้ว่าอยู่บ้านหนองคูแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเรือนน้องอุ๋งอิ๋งตั้งอยู่ไส
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าอันสร้างอันเอาของมาลงบ่
บ่แต่ทางที่เขามาตีกระจก
โอ้ยจ้างกันไม่จ้างอีกมาติดอยู่
คือสิมาเร็วแท้สีบ่ท่าอยู่บ่แต่ว่าสีบ่ท่าอยู่คือสร้างกระจกที่เขาเร็ว
ครับผม ก็สนใจติดตั้งประตูเปิดตั้งก็นั่นเด้อครับฝากร้านเพิ่นนำแน่ครับตะแก
นี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสร้างบ้าน
ศรีเกษสร้างบ้าน
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
โอ้อันเขาเขาคือได้พวกเจ้าเฮ็ดงานอยู่ในศรีเกษบ่หรือจั่งใด
ครับส่วนมากงานหลักๆกันในศรีสะเกษล่ะครับ
ค่ะอ๋อ
ติดตั้งกระจกประตูหน้าต่างนะครับ
อ๋อค่ะ
รับเหมาทั่วไปครับ
แต่บ้านพักอยู่โพธิ์ศรีสุวรรณ
แม่นครับ
ค่ะ
รับงานโครงหลังคางานเหล็ก
เอฟ ซีน้องอุ๋งอิ๋ง
งานไฟฟ้าปูกระเบื้องก็รับ
อืม ค่ะ
ครับ
ข้อยเห็นเจ้ามาจอดนี่ข้อยว่าโอ๊ยพวกช่างลืมหยังบุนี่สิเอาหยังมาลงข้อยว่าจั่งซี้นะ
โอ้ยเขาเจ้างามเนาะ
เห็นเป็นรถสร้างผมว่าโอ้สร้างเขามาอีกแล้ว
<laughs>
งามงามครับงามงาม
นี่ก็เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เป็นรถเอฟ ซี ครับ
ครับ เอฟ ซี ครับ
มาขอถ่ายรูปอ่าหน้าบ้านอีหล่านะคะ
มาขอเบิ่งบ้าน
บ้านงามแห้งเจ้าของบ้านก็งาม
เออ อา แม่น ค่ะ
ร้องเพลงก็ม่วนครับ
ค่ะ
รถเปิดเพลงได้บ่นี่
เปิดเพลงได้บ่รถเจ้า
บ่ไหมครับ
<laughs> บ่
<laughs>
ว่าแต่ว่าแต่รถเปิดเพลงได้สิเปิดให้บักโดฟังด้วยนี่
อืม
โดได้ยินเพลงไอ้โลโดร้องตามเลย
โอ้อากาศก็ดีเนาะครับเนาะโอ้หน้าเพิ่นเบิดเลยบ่นี่
ค่ะ
บ่ครับตัวนั้นบ่แม่นตัวนั้นหลังบ้าน
หน้า บ้านไกลๆเนี่ยค่ะ
อืม
บ้านหนองคูคือกันเนี่ยค่ะ
หลังบ้านเป็นหน้าปูกับหญ้า
โอ้
อันนี้เป็นหน้าคนในบ้านนะครับเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้ารอบสองเข่าเหลืองเขาเลยถือยาฆ่าหญ้าสองรอบ
เคยเบิ่งอุ๋งอิ๋งจักเทื่อบ่คะ
โอ้ยเบิ่งประจำสิครับ ลูกผมเห็นนี่เต้นเลยแหล้วมักแฮง
บ่คะ <chuckles>
เคยเคยไปเบิ่งหน้าเวทีบ่ครับ
เบิ่งครับเบิ่ง
อ๋อ
เบิ่งล่าสุดนี่แสดงอยู่บึงบูรบ่
ค่ะ
ครับ
แต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปโพธิ์ศรีอยู่แม่นบ่รอบนี้
โพสีบ้านพื้อเลยครับในวัด
ไปบ่เอออยู่บ้านผือ
บ้านพื้อในวัด
เพิ่นไปโพธิ์ศรี
บึงผือใหญ่ครับ
อืมค่ะ
อุ๋งอิ๋งไปไปเบิ่งสองเทื่อแล้วเบิ่งอยู่บึงบูรแล้วก็เบิ่งอยู่ผือใหญ่
ๆ บ่
ครับเบิ่งหน้าฮ้านเลยครับ
โอ้
เอาหัดพวงมาลัยไปเพิ่นตัวครับ
นั่น <chuckles> อิหยังล่ะเพิ่นนั่นอายกล้องบ่
บ่ครับ
เจ้า
จะดูครับ
น้องส้ม
ธรรมดาละไอ้กล้องเนี่ยละ
บ่อายปานใดแต่ว่าเวลาไปเปิดเบิ่งเจ้าของก็สิได้แปลกๆแน่หน่อยหนึงเด้
ครับผม
<laughs> เพราะว่าเคยเบิ่งแต่ผู้อื่นนะ
ครับ
อืม
พอแต่ไปเบิ่งเจ้าของเอ้า เจ้าของอยู่ในไอ้คลิปตัวนี่สิว่าตกใจส่ำหนึ่งเด้
อืม
เป็นหยังคือมักอุ๋งอิ๋ง
เสียงมากกว่า
อยากรู้ <laughs> บ่
โอ้ก็เสียงดีแหละครับเสียงเพิ่นม่วนครับแม่น
อยากรู้
ลูกสาวมัก แม่บ้านก็มักมักเบิดเรือนแหมครับ
บ่รู้ประวัติ อั่น ประวัติอีหล่าอยู่
เพิ่น ประวัติเพิ่นบ่ครับ
ค่ะ
รู้อยู่ก็บ่รู้ลึกปานใดดอกครับ
ค่ะ
ก็รู้นำก็รู้ญ้อนว่าเบิ่งเพิ่นดู๋ล่ะครับก็เลยรู้
อืม
ติดตามครับ
เบิ่งเบิดเฮือนก็ดีได้ชวนกัน
เป็นจั่งใด
อันใดครับ
ไปเบิ่งเพิ่นก็ไปบ่บ่ขาดกันเนาะ
เสียงก็ม่วน
เพราะว่ามักเบิดเฮือนมากมากมักเบิดเฮือน
เมียนครับ
เด็กน้อยน้อยบ่
แล้วก็ไปนำกันหมด
ไปต้องไปมืดเลยครับ
แม่นแม่นครับ ลูกสาวนี่ร้องได้ซุเพลงแหล้วครับเพลงเพิ่นน่ะ
เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยกับ
แม่น
อั่น วัยเฮ็ดงานนี่สิมักอุ๋งอิ๋งขนาดเดะ
ครับครับ
ค่ะ มักมัก เด็กน้อยคือรู้จักอุ๋งอิ๋งหมดเดะ ผู้ใดมาบอกพี่อุ๋งอิ๋งนะโอ้โฮ
อืม
ถ้าผู้ใดบ่ฮู้ในยุคนี้ถ้าไผบ่ฮู้อุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดเลยครับ
โอ้ย ลูกสาวผมมักคือหยังนี่ตั่วครับจนได้ซื้อเครื่องเสียงให้ร้องล่ะครับ
บ่
ซื้อเครื่องเสียงซื้อไมค์ให้ร้องเพลงอุ๋งอิ๋งติเปลืองเงินญ้อนอุ๋งอิ๋งนี่แหละ
อืม <laughs>
ได้ซื้อลำโพงให้ตัวหนึ่งไมค์อีก
เงินเงินเฮ็ดงานเฮ็ดงานได้ไปก็ได้ไปซื้อลงทุนให้ลูก
แม่นครับ
เออเดี๋ยวลูกก็เก่งคืออุ๋งอิ๋งดอก
น่ะ
โอ้ยนะครับ
มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็น idol นะคะ
หัดร้องเพลงอุ๋งอิ๋งเรื่อยๆได้ก็เก่งคืออุ๋งอิ๋ง
น่ะ เด็กน้อย เด็กน้อยใฝ่ฝันอยากเป็นคืออุ๋งอิ๋ง
โอ้ยผมลูกผมร้องเพลงอุ๋งอิ๋งผมยังโพสต์ลงเฟซนั่นคนเบิ่งว่าซั่นตั่ว
บ่ ดีค่ะ ดีดีดี ดีเด้อ ม่วนนะ
ว่านี่บ่บอลโจแล้วถึงไปตากลมอยู่ทั้งครึ่ง
อืมนั่นล่ะครับแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นแม่น
จุดชม
ก็หรอครับ
อยากเห็นหลายๆมุมเนาะเพิ่นก็ย่างไปเบิ่งหม้องหันหม้องนี้ล่ะเนาะความงาม
เพิ่น เดี๋ยวนะนี่นี่นะครับนี่เบอร์โทรครับฝากไว้เด้อ
นี
รับติดตั้งกระจ่กอลูมิเนียมครับนี่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับประสบการณ์จากญี่ปุ่นครับ
โอ้ <laughs>
อืมญี่ปุ่น
บ่ได้สนใจ
ตีกระจกอยู่ไปตีกระจกอยู่ญี่ปุ่นหลายปีอยู่เดะครับจึงได้มาเฮ็ดอยู่เมืองไทยเรา
โพธิ์ศรีสุวรรณ อ๋อ ไปเป็นช่างอยู่ญี่ปุ่น
แม่นครับ
เว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
อีหลีครับ
อ๋อ หมายถึงเจ้าไปเฮ็ดงานเมืองนอกบ่
แม่นครับ
อ๋อ อืม
เฮ็ดตัวนี้แหละครับ เฮ็ดตึกเฮ็ดหยังนะครับ
ค่ะ
แต่บ้านเขาก็บ่คือบ้านเราดอกครับ
เจ้าก็เลยมารับเหมา
แม่นครับ
แถวบ้าน โอ้ ดีเนาะ มีฝีมือแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นอาชีพได้เนาะ นี่เจ้าขี่รถมาจอด อั่น เพิ่น เพิ่นขี่มาจอดถามเดะอาบัง อ่า ขอเบิ่งบ้านได้บ่พะนะ ขอ ก่อน ก่อนสิลงจากรถนะ ขอเบิ่งบ้านน้องอุ๋งอิ๋งได้บ่ครับนะ นี่แม่นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งบ่จั่งซี้เพิ่นขอก่อนนะ
ผู้ใดผ่านมาก็แวะมามาเบิ่งได้พี่น้องแวะมาเยี่ยมมาชมได้
เพิ่นขอเบิ่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวมื้อเพิ่นแล้วขึ้นบ้านใหม่ก็สิแวะมาอีกอยู่ดอกครับเพิ่น
อ่า
คือสิมีแนวกินหลายอยู่เนาะ
มา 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 <laughs>
<laughs>
ให้กินหลายมาซอยกันเสิร์ฟเท่านั้นล่ะ
อืม
มาช่วยกัน
แต่คือสิบ่มีคนเสิร์ฟดอกผู้ใดอยากกินหยังก็ตักกินเอาประมาณนั้นนะเพราะมันคนคือสิหลายแล้วก็ของกินก็คือสิเป็นแบบพวกไอ้บ้านฮักบ้านฮักเพิ่นมา
ค่ะ บักโด่ค่ะ
อื
ตั้งเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้ม
รู้ความแรงเดะนี่
ม
จังซี้ล่ะ
ครับครับแม่ยกไปหยังเพิ่นก็สิหลายเนาะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือสิเฮ็ดเป็นหม้องจอดรถหมดเลยนี่
โอ้ท่มท่มเกี่ยวข้าวพอดีแม่นบ่ครับ
พี่นานน่ะ
น่าสิท่มเกี่ยวหน้าท่มหน้าแล้งก็สิจอดรถได้เนาะ
ประมาณ แม่หน้าแล้งมีนาเมษาพู้นล่ะ
งานเมษาหาวันหามื้อได้นะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของคูณแบ้น้อยน้องหญิงนะครับฝากมากดติดตาม
เอาติล่ะช่อง
กดตาม
ยูทูบ
สำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ่าวโทน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ
ไปแล้วผู้จัดการ
ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ
ผู้การเป็นนำหมู่มา
พยักหน้านี่จำได้บ่บ่เนี่ย
ว่า
บ่สิถามใหม่อยู่ครับ
<laughs> เอฟ ซี
สิกดเบิ่งเดี๋ยวนี้เลยเด้อครับ
ได้ค่ะ ได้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 ค่ะ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ